สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับมาสเตอร์อีฟนะครับ เรายังอยู่ด้วยกันในวิชากิจกรรมกลางแจ้งนะครับ เด็กๆครับ ช่วงนี้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับ เด็กๆคงจะได้ของขวัญจากคุณลุงซันตาคลอสกันมากมายกันเลยทีเดียวเลยใช่ไหม ครับผม ก็วันนี้มาสเตอร์เตรียม แบบฝึกการทรงตัวมาให้เด็กๆ ได้ปฏิบัติกันในชั่วโมงนี้ แล้วก็มีเกมสนุกๆด้วยนะครับเด็กๆ เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมอะไรนั้น เราก็ต้องมีการวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้มาสเตอร์จะพาเด็กๆ ไปยืดเหยียดร่างกายกันเลย เอาละครับเด็กๆ เราจะมาทำการวอร์มร่างกายกันทั้งหมด 4 ท่าด้วยกันนะครับ วันนี้เริ่มจากท่าที่ 1 นะครับ ให้เราวอร์มแขนของเราก่อนนะครับ ยกแขนขึ้นมา งัดกันนะครับ บิดตัวนิดหน่อยนะครับ เราจะได้ยืดตรงช่วงหัวไหล่หรือต้นแขนนะครับ นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับอีกข้างหนึ่งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปนะครับ เรามาบริหารข้อมือกันสะบัดข้อมือกันเด็กๆ นับ1ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ต่อไป เราได้แขนได้ข้อมือแล้วต่อไปเรามาส่วนล่างกันบ้าง ข้อเท้านะครับเด็กๆ เริ่มเลย 1 หมุนข้อเท้า 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับอีกข้างหนึ่งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และท่าสุดท้ายนะครับ เท้าชิดติดกันเราจะมายืดขากันตั้งแต่ต้นขาเลย มือแตะถึงพื้นเลยนะครับเด็กๆนับ1 ถึง 10พร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้เด็กๆจะต้องขาตึงนะครับถึงจะได้ยืดเต็มที่เอาละครับเรายืดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไป เรามาดูกันดีกว่าว่ามาสเตอร์เตรียมเกมอะไรให้เด็กๆได้ทำกันนะครับ แล้วครับเด็กๆเกมของมาสเตอร์วันนี้ที่จะพาเด็กๆไปเล่นพร้อมๆกันอุปกรณ์ง่ายๆเลย มาสเตอร์จะมีห่วงวงกลม และก็มีธงนะครับถ้าเด็กๆที่บ้านไม่มีสิ่งที่ใช้ทดแทนได้ กระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษลังใช้แทนได้นะครับส่วนธงเด็กๆจะหาเป็นตุ๊กตาเป็นไม้อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นพลาสติกที่มันไม่หนักเกินไปนะครับที่มันไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆนะครับ วิธีการเล่นเกมนะครับ ให้เราวาง ห่วงวงกลมหรือกระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษลังนะครับไว้แล้วให้เรา เดินเข้ามา วิธีที่เราจะ ไปข้างหน้าได้ก็ต่อเมื่อเราต้องวาง ห่วงอีก หนึ่งอันไปข้างหน้า แล้วเราก็เคลื่อนที่มา เสร็จแล้ว ทำยังไงไม่มีห่วงอยู่ข้างหน้าเราก็ต้องหยิบห่วงจากด้านหลัง มาต่อ แล้วเราจะเดินก้าวต่อไปได้นะครับ ก้าวต่อไปได้เรื่อยๆปุ๊บ พอถึงจุดหมายแล้วทำยังไงมาสเตอร์มีธงก็จะ ปักธงไว้ที่จุดหมายเพราะว่าเรามาถึงจุดหมายแล้วนะครับ เด็กๆเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า พร้อมนะครับเด็กๆ3 2 1เริ่มได้ ปักธง มาสเตอร์ถึงเป้าหมายแล้วเย้ เอาละครับเด็กๆตอนนี้เราเข้ามาสู่แบบฝึกกิจกรรมหลักของเราวันนี้นะครับการเดินทรงตัว มาสเตอร์ได้เตรียมเส้นไว้ความยาวประมาณ1 เมตรนะครับ เด็กสามารถตีเส้นได้ด้วยการหาเชือกฟางหรือ มีก๊อตเทปใส ลากยาวแปะได้หรือถ้าเกิดใครมีลานหน้าบ้านใช้เป็นชอล์กขีดเส้นได้หมดเลยนะครับ ก็วิธีการปฏิบัติวันนี้มาสเตอร์จะให้เด็กๆเดินมาบนเส้น วิธีการเดินนะครับให้เด็กๆต่อเท้ากัน ส้นเท้า ต่อกับนิ้วเท้าไปเรื่อยๆกางแขน ไปตามเส้น ไม่ให้เด็กๆออกจากเส้นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
Bells jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle
แบบนี้นะครับเด็กๆ เมื่อกี้เราเดินทรงตัวกางแขนปกติ มันอาจจะดูง่ายไปนะครับ มาสเตอร์ขอเพิ่ม ขอท้าทายเด็กๆ ให้เด็กๆ หาสิ่งของมาวางไว้บนหัว เอ๊ะ มาสเตอร์จะหาอะไรดี มาสเตอร์ใช้หมวกซานตาคลอสแล้วกันนะครับ เด็กๆ ใช้เป็นผ้าก็ได้ครับ หรือตุ๊กตาหรือเป็นสมุดหนังสือที่วางทรงตัวได้ที่มันง่ายๆนะครับเด็กๆ มาสเตอร์จะวางผ้าไว้บนหัว มาสเตอร์จะประคองไม่ให้ผ้าบนหัวหล่น แล้วก็เดินไปตามเส้นแบบเมื่อสักครู่ที่เราได้สาธิตกันนะครับ เด็กๆได้ฝึกการทรงตัว และฝึกสมาธิ ไม่ให้สิ่งของที่อยู่บนหัวเราได้หล่นลงมานะครับ เราได้ฝึกสองอย่างพร้อมๆกันเลย เย้มาสเตอร์ไม่หล่นนะครับ ก็จบลงไปแล้วครับในชั่วโมงนี้วิชากิจกรรมกลางแจ้ง เด็กๆได้เล่นเกมไปกับมาสเตอร์แล้วก็ได้ฝึกการทรงตัวไปกับมาสเตอร์นะครับสำหรับคลิปต่อไปมันจะเป็นกิจกรรมอะไรเด็กๆก็รอดูนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะหาเกมสนุกๆและกิจกรรมที่มันท้าทายกับเด็กๆมากขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้มาสเตอร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ